วินาทีที่คุณกำลังเดินอยู่ท่ามกลางผู้คนมากมาย หรืออาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังนั่งจมอยู่กับความคิดเพียงลำพังในสวนสาธารณะ แล้วจู่ๆสายตาของคุณก็ไปปะทะเข้ากับดวงตาคู่หนึ่งของสิ่งมีชีวิตสี่ขาที่กำลังจ้องมองมา มันไม่ใช่แค่การมองเห็นโดยบังเอิญ แต่มันคือวินาทีที่เข็มนาฬิกาของโชคชะตาเริ่มเดิน คุณเคยตั้งคำถามกับตัวเองไหมว่าทำไมต้องเป็นคุณ ท่ามกลางมนุษย์นับล้านคนบนโลกใบนี้ ทำไมแมวตัวนั้นถึงเลือกที่จะเดินฝ่าฝูงชนตรงดิ่งมาหาคุณ หรือทำไมมันถึงมาปรากฏตัวที่หน้าประตูบ้านของคุณ ในวันที่หัวใจของคุณอ่อนแอที่สุด ในจักรวาลที่กว้างใหญ่และขับเคลื่อนด้วยกฎแห่งเหตุและผลที่ซับซ้อน ไม่มีที่ว่างสำหรับคำว่าบังเอิญ ทุกการพบเจอล้วนมีรหัสลับซ่อนอยู่ การปรากฏตัวของเจ้าเหมียวตัวน้อย อาจเป็นจุดเริ่มต้นของสัญญาลึกลับบางอย่างที่ถูกเขียนไว้ข้ามภพข้ามชาติ มันอาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรที่มาทวงสัญญา หรืออาจจะเป็นมิตรแท้จากอดีตชาติที่กลับมาเพื่อเกื้อกูล หากคุณกำลังคิดว่าคุณเป็นคนเลือกที่จะเลี้ยงมัน คุณอาจกำลังเข้าใจผิดถนัด เพราะความจริงแล้ว สัญชาตญาณอันลึกลับของพวกมันต่างหากที่เป็นฝ่ายสแกนจิตวิญญาณ และเลือกคุณ เพื่อภารกิจบางอย่างที่คุณไม่อาจจินตนาการได้ เรื่องราวที่คุณกำลังจะได้ฟังต่อไปนี้ ไม่ใช่เพียงแค่นิยายปรัมปรา แต่มันคือเรื่องราวที่สะท้อนสัจธรรมของชีวิต และความผูกพันที่อยู่เหนือคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ เรื่องราวของชายหนุ่มคนหนึ่ง ที่ชีวิตพลิกผันจากหน้ามือเป็นหลังมือ เพียงเพราะการเปิดประตูรับแมวจรจัดตัวหนึ่งเข้ามา เขาไม่เคยรู้เลยว่า การตัดสินใจในเสี้ยววินาทีนั้น จะนำพาเขาไปสู่การค้นพบความลับของตระกูล และการเผชิญหน้ากับกฎแห่งกรรม ที่น่าสะพรึงกลัวแต่ก็งดงาม เตรียมหัวใจของคุณให้พร้อม แล้วลองสังเกตแมวที่อยู่ข้างกายคุณตอนนี้ให้ดี ว่าแววตาของมันกำลังบอกอะไรกับคุณ ย้อนกลับไปในค่ำคืนที่ท้องฟ้าคำรามกึกก้อง พายุฤดูร้อนโหมกระหน่ำอย่างบ้าคลั่ง ราวกับความโกรธเกรี้ยวของเทพเจ้า สายฝนเทลงมาอย่างไม่ลืมหูลืมตา จนมองไม่เห็นทัศนียภาพเบื้องหน้า วิน ชายหนุ่มวัย 30 ที่กำลังแบกรับมรสุมชีวิต ทั้งเรื่องงานที่ล้มเหลว ความรักที่พังทลาย นั่งกอดเข่าอยู่เพียงลำพังในบ้านไม้เก่าแก่ริมคลอง ซึ่งเป็นมรดกชิ้นสุดท้ายจากบรรพบุรุษ ความมืดมิดของบ้านที่ไฟดับเพราะพายุ ยิ่งตอกย้ำความรู้สึกโดดเดี่ยวและสิ้นหวังในใจเขา เสียงลมหวีดหวิว ลอดผ่านช่องหน้าต่างไม้เก่าๆ ฟังดูคล้ายเสียงร้องไห้ของวิญญาณที่หลงทาง ทันใดนั้นเอง ท่ามกลางเสียงอื้ออึงของธรรมชาติ เสียงหนึ่งก็แทรกผ่านเข้ามาในโสตประสาท มันเป็นเสียงขูดขีดที่ประตูหน้าบ้าน เสียงเล็บแหลมคมที่กรีดลงบนเนื้อไม้อย่างร้อนรน ถี่กระชั้นและต่อเนื่อง ในตอนแรกวินพยายามข่มตาหลับ คิดว่าเป็นเพียงเสียงกิ่งไม้ที่ลมพัดมาตี แต่เสียงนั้นกลับดังขึ้นเรื่อยๆ ราวกับมีใครบางคนหรือบางสิ่งกำลังพยายามจะพังประตูเข้ามา ความกลัวเริ่มเกาะกลุ่มหัวใจ แต่ความอยากรู้อยากเห็นกลับมีมากกว่า วินตัดสินใจจุดเทียนไขเล่มหนึ่ง แล้วเดินฝ่าความมืดไปที่ประตู แสงเทียนไหววูบวาบตามแรงลม สร้างเงาตะคุ่มน่ากลัวบนผนัง มือที่สั่นเทาของเขาค่อยๆ ปลดกลอนประตูออก ทันทีที่บานประตูเปิดอ้า ลมพายุพัดกระโชกเข้ามาจนเทียนในมือเกือบดับ ที่พื้นหน้าประตู สิ่งที่ปรากฏแก่สายตาไม่ใช่ภูตผีปีศาจ แต่เป็นร่างของแมวสีดำสนิทตัวหนึ่ง ขนของมันเปียกโชก ลู่ไปกับลำตัวจนเห็นซี่โครง ตัวของมันสั่นเทาด้วยความหนาวเหน็บ แต่สิ่งที่สะกดวินให้ยืนนิ่งงัน คือดวงตาคู่สีเหลืองอำพันที่วาววับราวกับลูกแก้วศักดิ์สิทธิ์ มันจ้องมองลึกเข้าไปในดวงตาของวินอย่างไม่เกรงกลัว ไม่มีแววตาของการขอความเมตตา แต่เป็นแววตาของผู้ที่รู้อนาคต ราวกับมันรู้ว่าที่นี่คือที่ของมัน และมันเดินทางมาไกลแสนไกล เพื่อมาหยุดอยู่ที่ตรงนี้ วินรู้สึกเหมือนต้องมนต์สะกด ร่างกายของเขาขยับหลีกทางให้โดยไม่รู้ตัว เจ้าแมวดำก้าวเท้าเข้ามาในบ้านด้วยท่วงท่าที่สง่างามผิดวิสัยแมวจรจัด ทันทีที่อุ้งเท้าของมันแตะพื้นไม้ในบ้าน บรรยากาศที่เคยหนาวเหน็บและวังเวง กลับเปลี่ยนเป็นความรู้สึกอุ่นวาบอย่างประหลาด ราวกับมีเกราะพลังงานบางอย่างถูกกางกั้นขึ้น วินรีบปิดประตูไล่พายุฝน โดยไม่รู้ตัวเลยว่า การที่เขาอนุญาตให้สิ่งมีชีวิตลึกลับนี้ก้าวข้ามธรณีประตูเข้ามา เขาได้รับเอาชะตากรรมใหม่เข้ามาด้วย ชะตากรรมที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเขาไปตลอดกาล และเจ้าแมวดำตัวนี้ไม่ได้มาเพียงลำพัง แต่มันพกพาความลับบางอย่างติดตัวมาด้วย ความลับที่กำลังเริ่มก่อตัวขึ้นในเงามืดของบ้านหลังนี้ หลังจากค่ำคืนแห่งพายุผ่านพ้นไป แสงแดดยามเช้าสาดส่องเข้ามาในบ้าน แต่วิถีชีวิตของวินกลับไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เขาตั้งชื่อให้สมาชิกใหม่ว่า เปียกปูน ตามสีขนที่ดำสนิทเหมือนขนมไทย แม้ภายนอกเปียกปูนจะดูเหมือนแมวทั่วไปที่กินแล้วก็นอน แต่พฤติกรรมบางอย่างของมันกลับสร้างความสงสัยและหวาดหวั่นให้กับวินอยู่ลึกๆ มันมักจะเลือกที่นั่งประจำตรงชานพักบันได ซึ่งเป็นจุดกึ่งกลางของบ้าน นั่งตัวตรง นิ่งสงบ ราวกับรูปปั้น ดวงตาจ้องมองไปยังความว่างเปล่าเบื้องบนเพดาน หรือมุมมืดที่แสงส่องไม่ถึง บ่อยครั้งที่วินกำลังนั่งทำงานอยู่เพลินๆ เปียกปูนจะลุกขึ้นยืนฉับพลัน ขนที่หลังลุกชันเป็นสัน หูทั้งสองข้างลู่ไปด้านหลัง และส่งเสียงคำรามต่ำๆในลำคอ สายตาจับจ้องเคลื่อนไหวไปตามอากาศธาตุ ราวกับกำลังติดตามการเคลื่อนไหวของสิ่งมีชีวิตที่วินมองไม่เห็น วินพยายามมองตามสายตานั้น แต่ก็พบเพียงความว่างเปล่า ความรู้สึกเย็นวาบที่สันหลังมักเกิดขึ้นในจังหวะเดียวกัน ราวกับว่ามีพลังงานบางอย่างวนเวียนอยู่ในบ้าน และมีเพียงเปียกปูนเท่านั้นที่มองเห็นและกำลังต่อสู้กับมัน เหตุการณ์ที่น่าขนลุกที่สุดเกิดขึ้นในกลางดึกคืนหนึ่ง วินสะดุ้งตื่นขึ้นมา เพราะรู้สึกถึงแรงกดทับมหาศาลที่หน้าอก เขาพยายามจะขยับตัว แต่ร่างกายกลับแข็งทื่อราวกับเป็นอัมพาต อาการที่คนโบราณเรียกว่า ผีอำ ในความตื่นตระหนกสุดขีด วินเหลือบไปเห็นเงาดำตะคุ่ม ยืนอยู่ที่ปลายเตียง เงานั้นกำลังค่อยๆ คืบคลานเข้ามาหาเขา วินอยากจะตะโกนร้อง แต่ไม่มีเสียงเล็ดลอดออกมาจากลำคอ ทันใดนั้นเอง เปียกปูนก็กระโจนขึ้นมาบนเตียง มันไม่ได้มากวน แต่มันมายืนคร่อมอยู่บนอกของวิน หันหน้าเข้าหาเงามืดนั้น แล้วส่งเสียงร้องแหลมสูงที่ฟังดูน่ากลัวและทรงพลัง อย่างที่วินไม่เคยได้ยินมาก่อน เสียงร้องของเปียกปูนดังก้องกังวานไปทั่วห้อง เงามืดนั้นชะงักและค่อยๆจางหายไป ราวกับควันไฟที่ถูกลมพัด ทันทีที่เงานั้นหายไป ร่างกายของวินก็กลับมาขยับได้อีกครั้ง เขาหายใจหอบถี่ เหงื่อท่วมตัว เปียกปูนหันกลับมามองหน้าเขา เลียที่ปลายจมูกเขาเบาๆ เพื่อปลอบประโลม ก่อนจะทิ้งตัวลงนอนแนบชิดกับไหล่ของเขาตลอดทั้งคืน เหตุการณ์นี้ทำให้วินมั่นใจอย่างที่สุดว่า เปียกปูนไม่ใช่แค่สัตว์เลี้ยงธรรมดา แต่มันคือองครักษ์พิทักษ์วิญญาณที่คอยปกป้องเขาจากภยันตรายที่มองไม่เห็น แต่คำถามที่ค้างคาใจวินคือ สิ่งชั่วร้ายนั้นคืออะไร และทำไมเปียกปูนถึงต้องปกป้องเขาด้วยชีวิตขนาดนี้ เมื่อเวลาผ่านไป ความสัมพันธ์ระหว่างวินกับเปียกปูน ก็พัฒนาไปสู่ความเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ไม่ใช่แค่เรื่องของการปกป้องทางกายภาพ แต่วินเริ่มสังเกตเห็นว่า สภาวะอารมณ์และจิตใจของเขาส่งผลโดยตรงต่อพฤติกรรมและสุขภาพของเปียกปูนอย่างน่าประหลาด ราวกับว่าเปียกปูนเป็นกระจกเงาที่สะท้อนคลื่นพลังงานกรรมและอารมณ์ภายในของเขาออกมาให้เห็นเป็นรูปธรรม ในช่วงที่วินมีความเครียดสะสมจากการทำงาน จิตใจเต็มไปด้วยความขุ่นมัวและโกรธเกรี้ยว เปียกปูนจะมีพฤติกรรมที่ก้าวร้าวผิดปกติ มันจะไล่กัดข้าวของ ข่วนโซฟา หรือแม้กระทั่งขู่ใส่วิน ขนของมันจะดูหยาบกระด้าง ไม่เงางาม บางครั้งก็มีอาการซึมเศร้า ไม่กินอาหาร วินเริ่มตระหนักได้ว่า แมวเป็นสัตว์ที่มีประสาทสัมผัสทางพลังงานที่ไวมาก พวกมันดูดซับพลังงานลบจากเจ้าของเพื่อช่วยแบ่งเบาภาระทางใจ แต่หากพลังงานนั้นมากเกินไป มันก็จะส่งผลเสียต่อตัวแมวเอง มีอยู่เหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้วินต้องจดจำไปตลอดชีวิต วันนั้นเขากลับบ้านมาด้วยความโกรธจัดจากถูกเพื่อนร่วมงานหักหลัง เขาเดินระบายอารมณ์ด้วยการปาข้าวของและสบถคำหยาบคายออกมามากมาย ทันใดนั้น เปียกปูนก็กระโจนเข้ากัดที่น่องของเขาอย่างแรงจนเลือดซิบ วินชะงักกึกด้วยความตกใจและความเจ็บปวด เขาหันไปมองเปียกปูนด้วยความโมโห แต่กลับพบแววตาที่เต็มไปด้วยความเตือนสติ เปียกปูนไม่ได้กัดเพราะดุร้าย แต่มันกัดเพื่อเรียกสติ กัดเพื่อหยุดวงจรแห่งโทสะที่กำลังเผาไหม้จิตใจของเขา วินทรุดตัวลงนั่งร้องไห้ เขาเข้าใจแล้วว่าการกระทำและจิตใจของเขาไม่ได้ส่งผลแค่ตัวเขาเอง แต่ยังส่งผลกระทบต่อชีวิตเล็กๆ ที่รักและภักดีต่อเขาด้วย ตั้งแต่วันนั้น วินเริ่มหันมาฝึกสมาธิ สวดมนต์ และพยายามรักษาศีล พยายามปรับคลื่นพลังงานในใจให้สงบเย็น และสิ่งที่น่าอัศจรรย์ก็เกิดขึ้น เมื่อจิตของวินสงบ เปียกปูนก็กลับมาเป็นแมวที่น่ารัก ขี้อ้อน และสุขภาพแข็งแรง ขนเป็นมันเงา การมีอยู่ของเปียกปูนได้ขัดเกลาวินให้กลายเป็นคนที่ดีขึ้น ละเอียดอ่อนขึ้น แต่นี่เป็นเพียงแค่บทเรียนเบื้องต้นเท่านั้น เพราะความจริงที่ยิ่งใหญ่เกี่ยวกับที่มาของเปียกปูนกำลังรอการเปิดเผยผ่านผู้รู้แจ้งในอีกไม่ช้า ด้วยความสงสัยในความแสนรู้และพฤติกรรมที่เหนือธรรมชาติของเปียกปูน วินตัดสินใจเดินทางไปยังวัดป่าอันเงียบสงบในหุบเขา เพื่อกราบนมัสการหลวงปู่ที่ชาวบ้านร่ำลือกันว่ามีญาณหยั่งรู้ เมื่อไปถึงกุฏิไม้ไผ่ที่ตั้งอยู่ใต้ร่มเงาไม้ใหญ่ วินได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้หลวงปู่ฟัง พร้อมกับนำรูปถ่ายของเปียกปูนให้ท่านดู หลวงปู่นั่งหลับตาพิจารณาอยู่ครู่ใหญ่ ก่อนจะลืมตาขึ้นด้วยรอยยิ้มที่เปี่ยมเมตตา แล้วเริ่มเล่าตำนานทางพุทธศาสนาเรื่องหนึ่งให้วินฟัง เพื่อไขข้อข้องใจ ท่านเล่าถึงเรื่องราวในสมัยพุทธกาลเกี่ยวกับพระภิกษุรูปหนึ่งที่มีความยึดติดหวงแหนในจีวรของตนมาก เมื่อมรณภาพไป จิตสุดท้ายที่ผูกพันกับวัตถุนั้นทำให้ต้องไปเกิดเป็นตัวเลนเฝ้าจีวร นี่คือกฎแห่งกรรมที่เที่ยงธรรม จิตผูกพันสิ่งใดย่อมไปสู่สิ่งนั้น แต่สำหรับกรณีของแมว ในตำราโบราณของไทยและคติความเชื่อทางพุทธศาสนา มีเรื่องเล่าถึง แมวโพธิสัตว์ หรือแมวที่เป็นที่สถิตของดวงจิตผู้มีบุญ บางครั้ง เทวดาหรืออดีตบรรพบุรุษที่ห่วงใยลูกหลาน แต่หมดวาระในภพภูมิเดิม หรือต้องการสร้างบารมีเพิ่ม ก็อาจเลือกจุติลงมาในร่างของสัตว์เดรัจฉานที่มีสติปัญญาและสัญชาตญาณสูงอย่างแมว เพื่อมาทำหน้าที่ปกป้องคุ้มครอง และชดใช้หนี้กรรมบางอย่าง หลวงปู่เล่าเจาะจงลงไปถึงเรื่อง ผลกรรมของผู้เกื้อกูล ท่านยกตัวอย่างเรื่องเล่าของเศรษฐีตกยากคนหนึ่ง ที่แม้จะมีข้าวกินเพียงมื้อเดียว แต่ก็ยอมแบ่งปันให้แมวจรจัดที่หิวโหย ด้วยอานิสงส์แห่งทานบารมีที่ทำกับสัตว์ผู้ตกยาก ซึ่งแท้จริงแล้วเป็นอดีตพระธุดงค์ที่กลับชาติมาเกิดเพื่อทดสอบใจ ส่งผลให้เศรษฐีผู้นั้นพ้นจากเคราะห์กรรมและกลับมารุ่งเรืองอีกครั้ง ท่านมองตาวินแล้วกล่าวว่า โยมเอ๋ย เจ้าแมวดำตัวนี้ไม่ใช่แมวธรรมดา ดูจากลักษณะและแววตา มันคือ ทวิชา หรือผู้เกิดสองครั้ง ดวงจิตข้างในมีความผูกพันกับโยมมาแต่อดีต มันกลับมาเพื่อทำหน้าที่สำคัญ หน้าที่ของการรับกรรมแทนหรือขวางภัยให้โยม จงดูแลเขาให้ดีที่สุด เพราะการดูแลเขาคือการดูแลดวงจิตที่รักโยมยิ่งกว่าชีวิตตัวเอง และจงจำไว้ว่า เมื่อถึงเวลาที่เขาต้องทำหน้าที่นั้น โยมต้องมีสติและยอมรับมันให้ได้ คำพูดของหลวงปู่ดังก้องในหัวของวินตลอดทางกลับบ้าน คำว่า รับกรรมแทนทำให้เขารู้สึกหนาวเหน็บในหัวของวินตลอดทางกลับบ้าน เขามองเปียกปูนที่นอนหลับปุ๋ยอยู่บนเบาะข้างๆ เขาไม่เคยรู้เลยว่า ภัยพิบัติครั้งใหญ่กำลังคืบคลานเข้ามา และเปียกปูนกำลังเตรียมตัวที่จะทำหน้าที่สุดท้ายของมัน หน้าที่ที่จะพิสูจน์ความรักที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าคำบรรยาย คำทำนายของหลวงปู่เปรียบเสมือนระเบิดเวลาที่นับถอยหลัง 2 สัปดาห์ต่อมา วินได้รับมอบหมายให้เป็นหัวหน้าคณะเดินทางไปเจรจาธุรกิจสำคัญที่ต่างจังหวัด โปรเจกต์นี้คือความหวังเดียวที่จะกอบกู้อาชีพการงานของเขาให้กลับมารุ่งโรจน์ วินทุ่มเทเตรียมงานอย่างหนักและตั้งความหวังไว้สูงมาก เขาวางแผนการเดินทางอย่างรัดกุม จองรถตู้ VIP และนัดแนะทีมงานทุกคนพร้อมเพรียง ทุกอย่างดูเหมือนจะราบรื่นและเป็นใจไปเสียหมด แต่แล้วในคืนก่อนวันเดินทาง เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เปียกปูนที่เคยแข็งแรง กระโดดโลดเต้นอย่างร่าเริงมาตลอด จู่ๆก็ล้มป่วยลงอย่างกระทันหันแบบไม่มีปี่มีขลุ่ย มันเริ่มอาเจียนออกมาอย่างรุนแรง ตัวร้อนจัดจนวินสัมผัสได้ ขาหลังทั้งสองข้างอ่อนแรงจนเดินไม่ได้ มันนอนหายใจรวยรินอยู่บนพื้น สายตาที่เคยมุ่งมั่น กลับดูเลื่อนลอยและเจ็บปวด วินตกใจจนทำอะไรไม่ถูก เขารีบอุ้มเปียกปูนขึ้นรถ และขับบึ่งไปโรงพยาบาลสัตว์ที่เปิด 24 ชั่วโมง ด้วยหัวใจที่เต้นระรัว สัตวแพทย์ตรวจหาสาเหตุ ทั้งเจาะเลือด เอ็กซเรย์ อัลตราซาวด์แต่ผลตรวจทุกอย่างกลับออกมาเป็นปกติ ไม่มีสัญญาณของการติดเชื้อ หรือความผิดปกติทางกายภาพใด ๆ หมอเองก็จนปัญญา ได้แต่ฉีดยาบำรุงและให้น้ำเกลือ พร้อมกับบอกวินด้วยสีหน้าเคร่งเครียดว่า หมอไม่รู้จะอธิบายยังไง แต่เหมือนชีพจรของน้องกำลังจะดับลงเอง เหมือนร่างกายของเขาปฏิเสธที่จะมีชีวิตอยู่ต่อ คืนนี้คงต้องเฝ้าดูอาการอย่างใกล้ชิดที่สุด วินยืนนิ่งงัน เขาต้องตัดสินใจครั้งสำคัญที่สุดในชีวิต พรุ่งนี้เช้าเขาต้องเดินทางไปประชุมที่ชี้ชะตาอนาคตของเขา แต่ถ้าเขาไป เขาอาจจะไม่ได้ดูใจเปียกปูนเป็นครั้งสุดท้าย ความสับสนตีกันวุ่นวายในหัว แต่อีกใจหนึ่งก็นึกถึงคำพูดของหลวงปู่ หรือนี่จะเป็นสัญญาณเตือนบางอย่าง วินมองดูร่างเล็กๆ ที่นอนหายใจรวยรินอยู่ในตู้อบ น้ำตาของลูกผู้ชายไหลออกมา เขาตัดสินใจหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา โทรหาเลขา แล้วบอกยกเลิกการเดินทางของตัวเอง มอบหมายให้รองหัวหน้าทีมนำคณะไปแทน เขาทิ้งโอกาสที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตการงาน เพื่อแลกกับการได้อยู่เฝ้าแมวตัวหนึ่ง โดยที่เขาไม่รู้เลยว่า การตัดสินใจด้วยความรักล้วนๆในคืนนั้น คือกุญแจดอกสำคัญที่ไขประตูหนีความตายให้กับตัวเขาเอง วินเขาอ่อนทรุดลงกับพื้น ความหนาวเหน็บแล่นพล่านไปทั่วร่าง เขาหันกลับไปมองเปียกปูนในกรง มันนอนมองเขาอยู่ด้วยสายตาที่สงบนิ่ง ไม่มีความเจ็บปวดหลงเหลืออยู่ มีเพียงความรักและความโล่งใจ วินเข้าใจทุกอย่างกระจ่างแจ้งแล้ว อาการป่วยกระทันหันเมื่อคืน ไม่ใช่โรคภัยไข้เจ็บ แต่มันคือการเอาตัวเข้าแลก เปียกปูนรู้ล่วงหน้าถึงชะตากรรมมรณะที่จะเกิดขึ้นกับเขา มันจึงเลือกที่จะใช้พลังชีวิตของตัวเองทั้งหมด สร้างสถานการณ์เพื่อรั้งเขาไว้ ยอมเจ็บปวดเจียนตายเพื่อขวางไม่ให้เขาก้าวขาออกจากบ้าน มันได้ทำหน้าที่ผู้พิทักษ์อย่างสมบูรณ์แบบ ใช้หนึ่งชีวิตของแมวแลกกับหนึ่งชีวิตของมนุษย์ผู้เป็นที่รัก วินโผเข้ากอดกรงแมวแน่น ร้องไห้โฮออกมาด้วยความซาบซึ้งและเวทนา เขาเป็นหนี้ชีวิตแมวตัวนี้ หนี้ที่ชดใช้อย่างไรก็ไม่มีวันหมด วินนั่งเฝ้าเปียกปูนอยู่ข้างมันตลอดทั้งคืน เขาจับมือเล็กๆของมันไว้ สวดมนต์ภาวนาขอปาฏิหาริย์ บอกรักและขอโทษมันซ้ำแล้วซ้ำเล่า อย่าทิ้งกันไปนะเปียกปูน พี่อยู่นี่แล้ว ไม่ไปไหนทั้งนั้น แปลกมากที่พอวินพูดคำว่า ไม่ไปไหนแล้วจบลง อาการเกร็งกระตุกของเปียกปูนก็ค่อยๆสงบลง ลมหายใจที่เคยแผ่วเบา เริ่มกลับมาสม่ำเสมอขึ้น แม้มันจะยังดูอ่อนเพลียมาก แต่วินก็สัมผัสได้ว่าวิกฤตที่เลวร้ายที่สุดได้ผ่านพ้นไปแล้ว รุ่งเช้ามาเยือน แสงแดดอ่อนๆสาดส่องเข้ามาในห้องพักฟื้น เปียกปูนลืมตาขึ้นมองวิน มันพยายามผงหัวขึ้นมาเลียมือเขาเบาๆ วินยิ้มออกมาทั้งน้ำตาด้วยความดีใจ แต่ความดีใจนั้นอยู่ได้ไม่นาน เมื่อเสียงโทรศัพท์ของวินดังขึ้น ปลายสายคือเสียงร้องไห้โฮของเลขา แจ้งข่าวร้ายที่ทำให้วินช็อก จนมือถือร่วงลงพื้น รถตู้คณะทำงานที่เดินทางไปประชุมเมื่อเช้านี้ ประสบอุบัติเหตุถูกรถพ่วงที่เบรกแตก พุ่งเข้าชนประสานงาอย่างจังบนทางด่วน สภาพรถพังยับเยิน ไม่มีใครรอดชีวิตแม้แต่คนเดียว ที่นั่งประจำของวิน บริเวณด้านหน้าข้างคนขับ คือจุดที่ถูกชนอัดก๊อปปี้จนแหลกเหลวที่สุด หลังจากเหตุการณ์เฉียดตาย วินพาเปียกปูนกลับมาพักฟื้นที่บ้าน เขาดูแลมันประดุจไข่ในหิน อาการของเปียกปูนดีขึ้นวันละนิดละหน่อย ราวกับปาฏิหาริย์ แต่เรื่องราวยังไม่จบลงแค่นั้น เมื่อเปียกปูนเริ่มเดินได้ มันกลับมีพฤติกรรมใหม่ที่น่าสงสัยยิ่งกว่าเดิม ทุกๆเย็น มันจะเดินโซเซไปที่ห้องเก็บของใต้บันได แล้วใช้เล็บขูดขีดลงบนแผ่นไม้กระดานแผ่นเดิมซ้ำๆ ขูดจนไม้เป็นรอยลึก แล้วก็หันมามองหน้าวิน แล้วก็ขูดต่อ ราวกับต้องการจะบอกให้วินเปิดดูสิ่งที่ซ่อนอยู่ข้างใต้ ด้วยความอยากรู้ วินจึงนำเครื่องมือมางัดแผ่นไม้กระดานแผ่นนั้นออก กลิ่นอับชื้นของอดีตลอยฟุ้งขึ้นมา ภายใต้ความมืดมิดนั้น เขาพบกล่องเหล็กสนิมเขรอะใบหนึ่ง วางซุกอยู่ วินหยิบกล่องขึ้นมา เปิดออกด้วยมือที่สั่นเทา ภายในกล่องมีสมุดบันทึกเก่าคร่ำคร่า กระดาษกรอบเหลือง และรูปถ่ายขาวดำใบหนึ่ง วินหยิบรูปถ่ายขึ้นมาดู แล้วต้องขนลุกซู่ไปทั้งตัว ในภาพนั้นคือชายชราหน้าตาใจดี ซึ่งวินจำได้จากรูปบนหิ้งพระว่าเป็นคุณปู่ทวดของเขา ท่านกำลังอุ้มแมวสีดำตัวใหญ่ที่มีลักษณะเหมือนเปียกปูนทุกประการ ทั้งรูปร่าง หน้าตา และที่สำคัญคือ ปานสีขาวรูปจันทร์เสี้ยวเล็กๆ ที่กลางหน้าอก ตำแหน่งเดียวกับที่เปียกปูนมีเป๊ะๆ
วินรีบเปิดอ่านสมุดบันทึก ลายมือหวัดๆ ของคุณปู่ทวด บันทึกเรื่องราวหน้าสุดท้ายก่อนเสียชีวิตไว้ว่า ข้าได้ทำสัญญากับเจ้าทวิชา แมวคู่บุญที่ช่วยชีวิตข้าจากโจรป่า หากข้าสิ้นบุญไป และลูกหลานของข้ามีภัย ขออำนาจแห่งความกตัญญู ความผูกพัน จงนำพาดวงจิตของเจ้ากลับมา กลับมาปกป้องสายเลือดของข้าให้พ้นภัยพาน จนกว่าจะสิ้นเวรหมดกรรมต่อกัน น้ำตาของวินไหลหยดลงบนสมุดบันทึก จิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายถูกต่อจนครบ เปียกปูนไม่ใช่แค่แมวหลงทาง ไม่ใช่แค่แมวแสนรู้ แต่มันคือทวิชา แมวในตำนานของคุณปู่ทวดที่รักษาสัจจะวาจา มันรอเวลามานานนับศตวรรษ วนเวียนอยู่ในวัฏสงสาร รอวันที่วินจะเกิดมา และตกอยู่ในอันตราย เพื่อกลับมาทำตามสัญญา วินหันไปมองเปียกปูน มันนั่งมองเขาอยู่เงียบๆ แววตาของมันดูภาคภูมิใจและเป็นสุข วินเข้าไปสวมกอดมัน กระซิบคำสัญญาบทใหม่ ขอบคุณนะปู่ทวด ขอบคุณนะทวิชา ภารกิจของแกสำเร็จแล้ว จากนี้ไปไม่ใช่แกที่ต้องดูแลฉัน แต่ฉันจะดูแลแกเองด้วยชีวิตของฉัน พันธสัญญาเก่าแก่ถูกเปิดเผย แต่สายใยแห่งความรักครั้งใหม่เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น อย่างมั่นคงและนิรันดร์ การเดินทางของเรื่องราวจากแมวจรจัดในคืนพายุ สู่ผู้พิทักษ์ชีวิต และการค้นพบพันธสัญญาข้ามภพ ได้พิสูจน์ให้เราเห็นแล้วว่า ความบังเอิญไม่มีจริงในโลกแห่งจิตวิญญาณ ทุกชีวิตที่ผ่านเข้ามาในวงโคจรของเรา ล้วนถูกดึงดูดมาด้วยพลังงานที่เรียกว่า บุญสัมพันธ์ แมวที่คุณเลี้ยงอยู่ แมวที่เพิ่งเดินมาคลอเคลียขาคุณเมื่อเช้า หรือแมวที่คุณกำลังลังเลว่าจะรับเลี้ยงดีไหม
พวกเขาอาจจะไม่ได้เป็นแค่สัตว์หน้าขนนุ่มนิ่มที่ร้องเมียวเมียว พวกเขาอาจจะเป็นดวงจิตเก่าแก่ที่เดินทางไกลแสนไกลเพื่อมาหาคุณ มาเพื่อเป็นกระจกเงาสะท้อนตัวตน มาเพื่อเป็นครูสอนเรื่องความรักที่ไม่มีเงื่อนไข หรือมาเพื่อปกป้องคุณจากสิ่งที่คุณมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า บทเรียนจากวินและเปียกปูนบอกเราว่า จงอย่ามองข้ามคุณค่าของชีวิตเล็กๆ เหล่านี้ การที่เราให้อาหาร ให้ที่พักพิง และให้ความรักแก่พวกเขา ไม่ใช่การทำบุญสงเคราะห์สัตว์ผู้ยากไร้ แต่มันคือการเกื้อกูลมิตรทางจิตวิญญาณ คือการถักทอสายใยแห่งกรรมดี ที่จะคุ้มครองเรากลับคืนในวันที่เราคาดไม่ถึง ดังนั้น หากวันนี้มีแมวสักตัว เลือกที่จะเดินเข้ามาในชีวิตคุณ หรือเลือกที่จะจ้องมองคุณด้วยสายตาที่ลึกซึ้ง อย่าได้เพิกเฉย จงเปิดประตูหัวใจของคุณต้อนรับพวกเขา เพราะนั่นอาจเป็นของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดที่จักรวาลส่งมาให้คุณ และจำไว้เสมอว่า ในยามที่คุณหลับใหล ท่ามกลางความมืดมิด ยังมีดวงตาคู่หนึ่งที่ส่องประกายคอยเฝ้าดูคุณอยู่ ด้วยความรักและความภักดี ที่จะไม่มีวันจางหายไป ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ภพกี่ชาติก็ตาม ขอให้คุณพบเจอกับคู่บุญของคุณ และดูแลกันและกันให้ดีที่สุด จนกว่าจะพบกันใหม่ในเรื่องเล่าแห่งกาลเวลา สวัสดีครับ